ช่วงเวลานี้ครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีการนะฮะเรียกว่ามีการเปิดงานอย่างเป็นทางการ
ถูกต้อง
รวมไปถึงครับการประกาศผลต่างๆมากมายเลย แต่ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มต้น
ค่ะ
หลายคนเขาขอมาเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
เขาอยากเห็นแบบว่าพริตตี้ เขาอยากเห็นพริตตี้มาเต้นโชว์บนเวทีก่อนได้ไหม <laughs> ได้ไหมได้ไหม ก่อนพริตตี้ครับเรามีมัสคอตมาโชว์ก่อนเลย และในระหว่างที่มัสคอตเต้นอยู่ ผมแนะนำให้รีบเดินมาหน้าเวทีด่วนๆเลย
เพราะว่าตอนนี้
นี่เลย
เสื้ออยู่ในมือของดิฉันเอง
นะฮะโชว์หน่อยแล้ว
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
คุณถือไหวไหม นะฮะ
จะดูมีภาระเยอะนะคะ
เอาแบบนี้ในระหว่างนี้ครับ เดี๋ยวผมดีดนิ้วปั๊บเพลงมามัสคอตมาเต้น ใครที่มาเต้นกับมัสคอตแจกของรางวัล นะเสื้ออย่างเดียวอาจจะไม่พอขอตุ๊กตาหน่อย เดี๋ยวผมไปหยิบเอง มีตุ๊กตา มีแก้วน้ำครับผม
คุณทอกกี้ตอนนี้ของรางวัลรอสักครู่เราเปิดงานก่อนดีกว่า
อ๋อได้
ผู้บริหารอยาก
มาถึงแล้ว